เอาแล้วครับทุกคน เอาแล้วครับ เจอแล้วครับ เจอของใหญ่แล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ทับทิมใหญ่ครับทุกคน ดูครับทุกคน ตัวใหญ่มาก ตัวยังใหญ่เลยครับ นี่ครับบ่อตกปลาไร่บัวน้อย มีอะไรค้นหาครับผม ทุกคน ผมเห็นตัวนะครับน่าจะเป็นทับทิมใหญ่ครับไซส์เป็นโลเลยครับ ดูครับ ดู ใหญ่มากครับผม ดูครับ ดู action คันครับ ผมพยายามจะไม่เดินตามนะครับ ให้เขาเหนื่อยกันครับ จะบอกได้เลยครับบ่อตกปลาไร่บัวน้อยนี้ มีอะไรค้นหาครับ ใส่แป้งมีครับ action กันครับ จังใหญ่ครับนู่นครับขึ้นอยู่นู่น นะผมลองเดินตามดู ต้องเดินตามนะครับ ไม่เดินไม่ได้ตัวนี้ตัวใหญ่มากครับ อุ้ยมุดป่าไปเลยครับ ดูครับโอ้ยทุกคน ใหญ่มากน่าจะมีไซส์2ไปแล้วครับ ตามนะครับ ใหญ่มากครับทุกคน ไปแล้วครับ โอ้ยไปแล้วครับ ตามแล้วครับ น่าจะมีไซส์2 โลได้ครับทับทิมใหญ่มากครับ ดูตามไปครับทุกคน โอ้ชมแล้ว โอ้ยออกแล้วครับโอ้ย ไปแล้วผมว่า เข้าป่าเนี่ย อุ้ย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  โฟกแล้ว ไปแล้วเดี๋ยวขึ้นสะพานครับ คน ผมขึ้นสะพานแบบสวิงช้อนดีกว่า ข้ามมาฝั่งนี้ครับ โอ้โหเนี่ยครับ ดูครับทุกคน ข้ามสะพานมาเนี่ย ดูครับ มาจากฝั่งนู้นนะครับยัง ไม่ยอมนะครับ พอดีผมเดินมาสวิงพอดีครับ ถ้าไม่มีสวิงขึ้นไม่ได้ ตัวนี้ใหญ่มาก ยอมรับเลยว่าใหญ่มากครับ ดูผมลากมาแต่นู้นเลยครับ แต่มุมนู้นครับ เรามาเล่นกัน เอามาเล่นกัน เขาจะยอมไหม ผมดูผมลงน้ำเลยครับ ใส่ต้องลงน้ำแล้วทุกคน คอยครับต้องใส่โอ้โห โอ้โห โอ้โห ใหญ่มากครับตัวนี้น่าจะมีไซส์2ครับ ปลาทับทิมใหญ่ ดูครับโอ้โหดูครับ เห็นไหมครับทุกคน โอ้โห มันให้ได้ตัวให้ได้ครับ โอ้ย ไปแล้วครับ ขึ้นตรงนู้นครับ แดงฉ่ำเลยครับ มา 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 มาใกล้ๆ ครับผม โอ้โห ไปแล้วครับ ไม่ได้ครับ โอ้โห ยากมากนะครับตัวนี้ ไปนู่นแล้วครับ ตัวใหญ่บักเอฟเลยครับ ดูครับ ทุกคน มาลุ้นพร้อมกัน โอ้โห ดูครับ ใหญ่บักเอฟเลยครับ ไม่ยอมครับ ไม่ยอมเลยครับทุกคน โอ้โห ทุกคน โอ้โห สุดเต็งครับ สุดเต็งครับทุกคน ดูครับ สุดคำบรรยายครับผม ดูครับ ทับทิมใหญ่ ดูฝ่ามือผม อื้อหือ ไม่น่าเชื่อครับ ให้ดูจังๆ ครับ เอ๊ะ ดูเลยครับ ว่าใหญ่ขนาดนี้ครับ ดูครับ บ่อตกปลาไร่บัวน้อยครับ ต้องมี 2 โลครับ ใหญ่มากครับ ทุกคน ไซส์น่าจะมีไซส์โลกว่า 2 โลครับ ดูครับ โอ้โห สุดเต็งครับ